พบจิตแพทย์แล้วบ้าหรือไม่ ไม่บ้านะครับ ไม่ต้องอายด้วยครับ ไปพบจิตแพทย์ได้อะไรมากกว่าที่คิดไว้มาฟังกันครับ หนึ่ง ได้สำรวจความรู้สึกตัวเองจริงๆครับว่าเรารู้สึกกับเหตุการณ์นั้นๆหรือความคิดนั้นๆยังไงหมอและเราจะคุยกันเพื่อช่วยกันให้เห็นในสิ่งที่เราเห็นต่างจากสิ่งที่เราเคยคิดไว้ออกไปนะครับ คุณหมอจิตแพทย์จะช่วยให้เรากระจ่างได้เห็นมุมมองของความคิดความรู้สึกตัวเองที่แตกต่างจากที่เราเคยคิดไว้ สอง ได้ปลดปล่อยความคิดสิ่งที่อัดอั้นตันใจในใจเราเนี่ยออกไปโดยที่เราไม่รู้สึกผิด เพราะว่าคุณหมอจะเป็นคน